ชื่อรณกรรอดสันเทียนะครับ
ค่ะ
อายุตอนนี้ก็57 ปี
ค่ะ
นะครับสายตานะครับสายตานี่เป็นต้อกระจกตาเสื่อม แล้วก็สายตาสั้นประมาณ
อืม ค่ะ
1,200นะครับวิสัยทัศน์ในการมองแย่มาก
ค่ะ
นะครับแต่ตอนนี้หลังจากทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารดีคอนแทคนะครับ
ค่ะ
แล้วรู้สึกว่ามีความมั่นใจมากขึ้นนะครับป้ายทะเบียนรถคันหน้าที่อยู่หน้าเรานะฮะก็มองอ่านออกแม้กระทั่งตัวจังหวัดทำให้เกิดความมั่นใจในการขับขี่รถยนต์ได้มากขึ้นครับครับหนึ่งกล่องแรกเองครับมื้อละ2
ค่ะ
เม็ดวันละ2
ค่ะ
มื้อนะครับ
ค่ะ
ซึ่ง ทานง่ายครับ
ค่ะ
เม็ดหนึ่งเนี่ย โตเล็กกว่าเมล็ดถั่วลิสงอีกนะครับทานง่าย
ค่ะทานง่ายนะคะ
และทานหลังอาหาร นะครับแล้วก็ทานน้ำตามก็เสร็จแล้ว
ค่ะ <chuckles>
เห็นไหมครับถ้าไม่เห็นดูอย่างนี้กันนะ
ค่ะ
ชัดไหมครับ
<laughs>
ชัดนะครับเดี๋ยวผมทานให้ดู
ชัดค่ะ ทานเลยค่ะอืม
ทานแค่2 เม็ด ทานน้ำตามครับแล้วก็ เสร็จเลย
คุณพี่ทานเรียบร้อยแล้วนะคะทานง่ายไหมคะคุณพี่
ทานง่ายครับ
ทานง่ายนะคะ
รสชาติไม่มีครับไม่ขมไม่
ค่ะ
อะไรเลยนะครับแล้วก็ผลข้างเคียงยังไม่มีฮะไม่มีดีกว่า
ค่ะ ไม่มีเลยนะ
นะฮะ
Dcontact ช่วยบำรุงดวง